สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ หัวใจมีตีน Ontheway ครับ วันนี้นำพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะเป็นการแนะนำโรงแรมที่พักครับ วันนี้ผมเข้าพักที่โรงแรมเดอะไรซ์นะครับ การเดินทางมันมีชีวิตนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรับชมโรงแรมเดอะไรซ์นะครับ เริ่มต้นนะครับนี่คือทางเข้าโรงแรมครับ มีต้นก้ามปูอยู่ด้านหน้านะครับ ข้างหน้านี่คือสถานที่จอดรถนะครับ หรือว่าลานจอดรถเบื้องหน้านั้นคือโรงแรมครับ มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นนะครับ เพื่อนๆสาย healthy นะครับที่เข้าพักโรงแรมเดอะไรซ์นะครับ สามารถออกกำลังกายด้านหน้าโรงแรมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงสวนสาธารณะนะครับ เพราะว่าลานกว้างมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ที่เห็นอยู่ขณะนี้คือโรงแรม เดอะไรซ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หัวใจมีตีน Ontheway จะพาเพื่อนๆไปรับชมโรงแรมนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆนั้นมีโอกาสนะครับ มาทำธุระที่จังหวัดร้อยเอ็ด ให้ดูว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ของนักเดินทางโรงแรมเดอะไรซ์นะครับ นี่ครับพื้นห้องนั้นดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ปูด้วยกระเบื้องนะครับ เป็นกระเบื้องนะครับ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าเช็ดตัวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งสำหรับคนที่เดินทางนั้นจะเลือกตัดสินใจในการเข้าพักโรงแรมนะครับ ผ้าเช็ดตัวเขาก็ดูสะอาดดีนะครับ มีปลั๊กอยู่หัวเตียงนะครับ มีผ้าม่านครับ ตรงนี้คือโต๊ะ โต๊ะสำหรับทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งสำหรับแต่งตัวนะครับ สำหรับคุณสุภาพสตรี แอร์นั้นเป็นแบบแอร์แอร์แยกนะครับ เป็นแอร์แยก ตู้เสื้อผ้าครับ ไม่กว้างมาก แต่ก็พอดีครับ ผมพักคนเดียว นะครับ ทีวีก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับกำลังพอดี นี่ครับโต๊ะเครื่องแป้ง มีขนมเลนะครับตั้งไว้อยู่ตรงนี้ น่าจะไม่ฟรีนะครับน่าจะเสียตังค์นะครับแล้วก็มี มินิบาร์นะครับ มีพวกน้ำอัดลมนะครับ มีเบียร์ด้วยแนะนำนะครับในการเข้าพักโรงแรม เราควรเช็คนะครับ มินิบาร์นะว่า ฝามันนั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ก็ ต้องเช็คนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาโต้แย้งกัน ตอนที่เรานั้น เช็คเอาท์ออกไปนะครับเราไม่ได้กินแต่ว่ามีการเปิดเนี้ยก็จะมีปัญหาโต้แย้งได้ บางครั้งนั้นอาจจะเกิดข้อผิดพลาดในการที่ เขาเช็คนะครับแม่บ้านเช็คตอนที่คนเก่า เช็คเอาท์ออกไปไม่ละเอียดนะครับเขาดื่มไว้เขาทานไว้อาจจะมาคิดเงินที่เราได้นะครับ เราต้องเช็คให้ละเอียดรอบคอบก่อนนะครับ มุมห้องน้ำนะครับมุมนี้แยกเปียกและแห้งออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือห้องอาบน้ำครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะเป็นห้องสุขานะครับ มีกระจกบานใหญ่นะครับแล้วก็มีครีมอาบน้ำให้ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับเป็นระเบียงนะครับ เป็นห้องพักที่มีระเบียง ท้องฟ้าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใสนะครับ ลานจอดรถมันกว้างครับสามารถที่จะวิ่งออกกำลังกายได้เลยนะ ในช่วงเย็นนะครับหรือว่าจะเดินออกกำลังกาย การจัดสวนเขาก็ดูสวยดูผ่อนคลายดีนะครับ โรงแรมเดอะไลท์นะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดราคาประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยนะครับแล้วแต่ขนาดแล้วก็ประเภทห้องนะครับผมจะให้เบอร์โทรในการโทรมาจองไว้ที่ข้อมูลเพิ่มเติมของคลิปนี้นะครับ บริการด้วยข้าวหอมมะลินะครับอาหารเช้าข้าวต้มอร่อยมากนะครับ ข้อเสียของโรงแรมเดอะไลท์ก็มีครับก็คือห้องนั้นไม่เก็บเสียงนะครับเวลาข้างห้องพูดคุยกันหรือปิดประตูจะเสียงดังครับทำให้คนตื่นง่ายนั้นก็สามารถสะดุ้งตื่นได้นะครับ ข้อดีก็โรงแรมสะอาดครับอาหารเช้าอร่อยโดยเฉพาะข้าวต้มนะครับย้ำอีกครั้งอร่อยมากพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ